มาพี่น้องมาเบิ่งบักทัน เก็บครบหนึ่งเดือนสี่ หนึ่งเดือนอีกกับสี่มื้อแล้วจ้ะว่ายังคือเก่าบ่ ดกมากก็ยังดกคือเก่าแฮงเก็บแฮงดก เทวดาเพิ่นให้มาเบิ่งดูแลดีมีฮอร์โมนใส่ ก็ยังดกคือเก่าจ้ะพี่น้อง แฮงเก็บแฮงดก บ่แม่นว่าเก็บแล้วแฮงเบิดไปเบิ่งเอาเบิ่งพี่น้อง อันอิหยังก่อดกจนงากอง เพิ่นว่าบ่มีอยู่จริงเบิ่งเด้อพี่น้องเก็บมาหนึ่งเดือนแทบสิบ่ได้หยุดเลยหยุดไปมื้อหนึ่งสองประมาณสองเทื่อนี่ล่ะ หยุดไปสองเทื่อแล้วเบิ่งดกบ่พี่น้อง เพิ่นว่าบักทันปลูกดกบ่มีอยู่จริงพะนะงากองงาหักงาหักก็บ่อึด บ่ได้เป็นภาพนิ่งบ่ได้ไปถ่ายอยู่อันนี้สวนเจ้าของ เบิ่งเอาดกแท้บ่ พี่น้องเบิ่งซอยกันเด้อจ้า สวนพุทราน้องโบต้าธันวา ดกหรือไม่ดก เบิ่งเอาด้วยสายตาจ้า ดกแท้บ่ ดกดก เก็บซุมื้อแทบสิบ่ได้หยุด หกสิบเจ็ดสิบ บางมื้อวานนั่นได้อั่นมื้อวานได้สองร้อยโลจ้ะพี่น้องครบเดือนหนึ่ง แต่ว่าเวลาปล่อยคลิปเนี่ยสิปล่อยช้าเพราะว่ามีแต่เวลามาเก็บ บ่ได้ถ่ายวิดีโอ บ่แม่นว่าดกแต่ต้นเดียวนะจ้ะ อันนี้สิเป็นต้นปีแรกเพิ่งปลูกได้ปีแรก ต้นใหญ่ก็สิดกกว่านี้แต่ว่ามันมันมันมุ่งหลายก็เลยมุดยากถ่ายยาก เบิ่งซอยกันมาอุดหนุนซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจต้นพันธุ์พุทรา ก็มา ทักถามได้ แม่น้องโบต้าธันวาหรือว่าทักกับบ่าวท่งก็ได้จ้ะ สวนเดียวกัน ขายแล้วมีคำแนะนำวิธีการปลูกให้นำแต่ว่าบ่ได้ว่าเจ้าของเก่งดอกแต่ว่าทำในแบบสวนของเราปลูกได้ขายจริง ไม่ได้โม้นะคะ พระเจ้าว่าอั่น ปลูกแล้วดกงากองบ่มีอยู่จริง เบิ่งจ้ะพี่น้องตกแท้บ่ บ่ได้ถ่ายแต่ต้นเดียวอันต้นอื่นนำเอา อันนี้ก็มี ต้นนี้แห้งดกจ้ะดกทุกงาสุดยอดสุดงาต้นปลูกปีแรกท่านได้เคยตัดจ้ะพี่น้อง ตัวนี้คือปีแรกป่านี้คือ หนึ่งปีแต่ว่าทางนี้สิเป็นแบบว่าสองปีมันสิมุ่งค่ะโคตรกันเลยบ่ถ่ายเข้าไปในพุ่นกระดกสุดต้น บ่แม่นว่าดกเป็นบางต้นดกทุกต้น ขั่วเหนียวลูกดกปลูกได้ขายจริงสโลแกนสวนเฮา เบิ่งจ้ะบ่ดกหม้องใดบ่ดกนี่เดือนหนึ่งแทบสิบ่ได้หยุดเลย แต่ว่าเก็บสองคน เราไม่ได้จ้างเก็บเองขายเอง เป็นหยังบุญเด้อเทวดาเบิ่งแยงซอยลูกซอยหลาน มีสูตรมีหยังเทวดาเบิ่งซอยคนก็ใส่ใจจ้ะปลูกหยังก็ต้องใส่ใจปลูกถิ่มไว้ก็บ่ บ่แม่นแต่ว่าสิบ่ติดหน่วยก็สิตายได้คือกันปลูกน้ำรดน้ำใส่ดิน เอ้ยใส่ ใส่ปุ๋ย ใส่ฝุ่นทุกอย่างล่ะจ้ะนี่คือเลี้ยงลูกนี่ล่ะ เลี้ยงลูกบ่ให้กินข้าวก็บ่ใหญ่แต่ว่ามันว่ากินเองบ่เลี้ยงลูกเจ้าของ <laughs> ตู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  หน่วยใหญ่จ้ะ ฝนหึม ตอนแรกกันใบหล่นหลายอยู่แต่ก็บ่อั่นเป็นหยัง หน่วยใหญ่ๆใหญ่พอดีพองาม มีทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เพราะว่าเราสิบ่สิบ่เก็บสิบ่สั่นให้มันหล่นให้เพิ่นสลัดเจ้าของเอง ดกบ่ มีร้อยสามสิบต้นจ้ะพี่น้อง ดกไม่ดก เบิ่งเอาจ้ะ เป็นภาพตัดต่อคือของปลอมเอาบักทันปลอมมาห้อยบ่เพิ่นว่า บ่มีดอกโมด้วยงา ดก ปลูกหยังก็ต้องใส่ดูแลใส่ใจ เบิ่งดกบ่จ้ะ ดกบ่พี่น้อง ดกดก สวนเดียวกันกับบ่าวทงจ้า บ่าวทงเป็นคนเบิ่ง ดูแล เก็บซอยกัน พ่อแม่ปลูกลูกกับแม่ขาย ขายซอยกันใส่เงินเป็นมึง ดกดก ดกบ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งงานนี่ มาแต่ไสเนี่ยจะเฮ็ดหยังอยู่นี่เบิ่ง ดกบ่ ดกดกงามงามสะออนจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ปลูกขายปีหน้าเด้อมีแต่พ่อค้ามานำถาม โอ้ย ขายส่งบ่ส่งบ่เฮาขายก็พอได้ขายปลูกเองขายเองพี่น้องเฮ็ดงานในครอบครัว เป็นงานในครัวเรือนเราไม่ต้องไปรับจ้างเขา เฮ็ดบ่ดีบ่ถูกเฮาก็พิจารณาเอา พอได้อยู่นำลูก สิเว้าเรื่องว่ารับจ้างเพิ่นว่าเป็นรับจ้างมาทั้งชีวิตแล้วจ้ะ ก็อยากอยู่นำลูกเออเฮ็ดไปอยู่นำลูกนำเต้า กับครอบครัว ใหญ่ๆงามๆลูกจั่งซี้นี่ว่าบ่แซ่บเด้อแซ่บกว่าหน่วยเกลี้ยงๆเด้อจ้ะตอนแรกว่าเอ้ยลูกบ่งามดอก บัดกินแซ่บเทิงแซ่บเทิงหอมยิ่งสุกยิ่งหอมแต่เฮาสิบ่ค่อยไว้สุกปานใดดอก เบิ่งพี่น้องหลายบ่ เก็บมาแล้วหนึ่งเดือนเอ้ยสิให้เบิ่งงานนั่น เอ้ยเป็นจั่งใดพี่น้อง อันลูกนี่เพิ่นใหญ่ทีหลังเนาะกล้องเป็นจั่งใดขอเช็ดกล้องก่อน โอ้ยมันไกลโพด